สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับพวกคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้เรื่องคลิปติดลิขสิทธิ์นะครับ อะไรอะเป็นลิขสิทธิ์ เรื่องนี้เราจะมาคุยเรื่องคลิปเป็นลิขสิทธิ์ ถ้าอย่างแรกเรามาตรงที่มุมหน้าจอขวามุมบนขวา คลิกตรงชื่อเราครับ นะครับคลิกปุ๊บ นะครับ เครื่องมือจัดการวิดีโอ คลิกเข้าไปรอนะครับ เน็ตมันช้า โอเคพอเข้ามาเลือก หน้าตาจัดวิดีโอใช่ไหมครับ นี่ครับคลิปบริการหน้าเหลี่ยม2เต็มเรื่องนะครับ ก็ วิดีโอถูกปิดกั้นในประเทศคลิกเข้าไปครับ คลิกตรงถูกปิดกั้นในประเทศนะครับ เนี่ยครับ มันบอกครับ ภาพดูแล อะไรอย่างเงี้ยให้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องอ่านก็ได้ การโต้แย้ง ใส่ไปเลยการโต้แย้ง yes มันจะถามขึ้นมา จะถามมาเลย โต้แย้งอะไรอะไรอย่างเงี้ย โอเคเรากลับมานะครับ ก็ อันนี้ก็กดมั่วไปเลย เดี๋ยวผมกดมั่วไปอันนี้นะผมกดวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาต้นฉบับเดี๋ยวนี้เป็นเนื้อหาต้นฉบับ และฉันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โอเคดำเนินการนะครับ กดตกลงดำเนินการ โอเคนะครับ มาหน้านี้โปรด เขียนเนื้อหาลิขสิทธิ์นะครับ ก็เขียนว่า โอเคนะครับ ได้ยินผมนะครับ โอเค ให้เราเขียนไปเลย เขียนอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเขียนว่า คลิป ของ ผมครับ กดฉันยินยอมเชื่อครับ ลงชื่อนามสกุลนะ อันนี้ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะ ขอโทษนะไป อันนี้ไม่เคยเห็นนะ นี่แล้วกัน อันแรกเลย ติ๊กไป รับทราบ รับทราบ โอเค เราก็ใส่อันแรกเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นว่าเนื้อหาของ บุคคลที่3ได้รับการยินยอมนะครับ เนี่ย ได้รับการยินยอม ผมไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าผมลงคลิปหนังอะไรอย่างเงี้ย วิวแม่งขึ้นสูงมาก ดูดิ วิวแม่งพันอะ วิวแม่งพัน คนกดติดตาม10แล้วอะ พี่ดูดิ วิวแม่งพุ่งสูงมาก กูลง5วันวิวขึ้นขนาดนี้ แม่ง เดี๋ยวกูลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปหนังเยอะเลยกูอะ ของกูหนังเยอะเลย เห็นไหม เป็นบุคคลที่3ที่ได้รับการยินยอมนะครับ กดอันแรกนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ เดี๋ยว เกือบ <laughs> ช่วงนี้มันไม่มีอะไรไง ช่วงนี้ผมไม่มีอะไรทำใช่ไหม ลงหนังแม่งให้ดูกันดีกว่า เพราะว่าหนังพวกนี้แม่งหาดูยากกันเลย หลายคนอาจแบบเน็ตกากไง แบบไม่กล้า แบบไม่ใช่ไม่กล้าดิ เน็ตกากดูในเว็บแล้วกระตุกอะไรอย่างงี้ แล้วก็นำมาลง YouTube กันนะครับ นะลงไป 12 นาทีเอง นะ 12 นาที คนดู 2 ครั้งขนาดลง 12 นาทีอ่ะ แม่งยอดวิวขึ้น 2 ครั้งแล้วอะ ดูดิ 5 วันเองได้1,000โหแม่งโคตรชอบอะ กูลงคลิปอื่นดูวิธีลง Far Cry ขนาดเกมอะแม่งยอดวิว 8ไอ้เหี้ยลงมา 1 สัปดาห์ ลงมาตั้ง 1 สัปดาห์สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาดูนะครับ ก็ลงหนังมาแล้วนะ ก็ไปดูได้นะครับ โอเค คลิปผมไม่เป็นลิขสิทธิ์ ผมลงมา 30 คลิปแล้วนะครับ ผมดูบาง channel ลงไปลบไปลงไปลบไป ลบทำไมผมอยากรู้คลิปเป็นลิขสิทธิ์แล้วครับ ถ้าคลิปเป็นลิขสิทธิ์ก็โต้แย้งก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีโต้แย้งนะครับ แนะนำลบนะครับ ลบไปลงอย่างอื่นไปลงที่เว็บอื่น แต่ว่าผมไม่เคยเกิดปัญหาที่แบบว่าลงแล้วไงลงแล้วไม่มีการโต้แย้งนะ ลงแล้วมีโต้แย้งตลอดผมก็โต้แย้งโต้แย้งเดี๋ยวโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับเดี๋ยวผมลงคลิปใน YouTube ให้เนาะ สวัสดีครับ